ไทยเป็นเจ้าภาพสัมมนานานาชาติยกระดับมาตรฐานตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงร่วมกับ APLMF ค่ะเดินหน้าคุมเข้มคุณภาพสินค้าหลังเหตุแผ่นดินไหวสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและนักลงทุนค่ะ ดร.ซึโยชิ มัตสึโมโตะผู้ประสานงานด้านการฝึกอบรมของสภาการช่างตวงวัดแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นประธานเปิดการสัมมนาระหว่างประเทศเรื่องการตรวจสอบและให้คำรับรองมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานีบริการซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมมิตรพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยมีนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมจากสิบประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาทิบรูไนอินโดนีเซียลาวมาเลเซียฟิลิปปินส์และตองกา นายวิทยากรเปิดเผยว่าการที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำถึงความพร้อมมาตรฐานการกำกับดูแลมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ตรวจสอบที่มีความเที่ยงตรงเป็นที่ยอมรับในระดับสากลโดยการสัมมนาได้รับการสนับสนุนจากผู้ประสานงานโครงการจากประเทศญี่ปุ่นวิทยากรหลักจากออสเตรเลียและวิทยากรร่วมจากไทยการสัมมนาครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบและการบังคับใช้กฎหมายด้านมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงแสดงบทบาทของไทยในฐานะผู้นำด้านการชั่งตวงวัดในภูมิภาคค่ะโดยเน้นการถ่ายทอดทางภาคทฤษฎีผ่านระบบ e-learning และฝึกภาคปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างความชำนาญโดยมีภาคเอกชนที่เป็นหน่วยตรวจสอบร่วมเป็นวิทยากรร่วมพร้อมเจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ในการนี้กรมยังได้ประชาสัมพันธ์แนวทางการควบคุมมาตรวัดเช่นการเปิดให้เอกชนมีส่วนร่วมในกิจการตรวจสอบ การนำระบบ คิว อาร์ Code มาใช้เพื่อให้ผู้บริโภคตรวจสอบรายละเอียดได้ด้วยตนเองและโครงการหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานที่สถานีบริการกว่า สองหมื่นสี่พัน แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมแล้วร้อยละ สามสิบ ค่ะนอกจากนี้นะคะการชั่งตวงวัดยังเป็นสมาชิกสามัญของ APLMF และมีบทบาทสำคัญในการยกระดับมาตรฐานการตรวจวัดในหลายมิติเช่นมาตรวัดคลังน้ำมันมาตรวัดความชื้นข้าวและมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งกรมได้ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาระบบชั่งตวงวัดให้แม่นยำโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ทั้งนี้ภายหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยกรมการค้าภายในได้เตรียมแผนรองรับโดยดูแลราคาวัสดุก่อสร้างไม่ให้สูงเกินปกติพร้อมตรวจสอบเครื่องชั่งและอุปกรณ์ที่อาจได้รับผลกระทบเพื่อให้ภาคการผลิตกลับมาเดินหน้าต่อได้อย่างปกติและสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนในด้านการค้าภายในอย่างทั่วถึงค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเราได้ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับจากทางทางออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าแล้วก็เป็นสมาชิกระดับชั้นนำของ เอเชียแปซิฟิกนะครับในการที่มาทำงานร่วมกันในครั้งนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยตลอดสามวันนี้นะครับประเทศสมาชิกทั้งสิบประเทศที่มาร่วมในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบรูไนก็ดีนะครับกัมพูชานะครับมาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับซามัวคิริบาติทองกานะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับเนี่ยที่มาร่วมกันครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะได้รับการแลกเปลี่ยน ชุดข้อมูลความรู้นะครับรวมไป